จะพาไปติดตามกลยุทธ์วิธีการนะครับ การเข้าไปจับกุมนักค้ายาบ้า โดยทางเจ้าหน้าที่วางแผนนะครับ มีการปลอมตัวเป็นชาวบ้านและไปแหย่ไข่มดแดง เข้าไปจับกุมนักค้ายาบ้าในขนำภายในป่าสวนยางได้ผลครับ สามารถจับกุมเอาไว้ได้อย่างง่ายดายไปติดตามครับ เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการข่าวของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 43 ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกยงศักดิ์รัตนดิลก ณ ภูเก็ตผู้กำกับการตชด. 43 ก็ได้วางแผนจับกุมนักค้ายาบ้านะครับ ซึ่งอาศัยอยู่ที่ขนำในสวนยางพาราในพื้นที่หมู่ที่ 3 บ้านนาลึก ตำบลเขาพระ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ก็ได้ใช้วิธีปลอมตัวครับเป็นชาวบ้าน แล้วก็เข้าไปหาแหย่ไข่มดแดง หรือที่ทางใต้เรียกว่ายอนไข่มดแดงครับ เพราะว่าหากใช้วิธีเข้าไปตรวจค้นตามปกติ ก็จะกลัวนะครับว่านักค้ายาบ้ารายนี้จะรู้ตัวและวิ่งหลบหนี โดยทางร้อยตำรวจโทไกรสอนล่องลอย หัวหน้าชุด และลูกน้องได้ปลอมตัวแต่งกายเหมือนชาวบ้านทั่วไป พร้อมไม้และกระสอบสำหรับแหย่ไข่มดแดง หรือว่ายอนไข่มดแดง พร้อมกับสายลับอีกคน ขับขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันเข้าไปที่บ้านขนำในสวนยางอย่างแนบเนียนเลยครับ และมีการวางกำลังเจ้าหน้าที่ไว้รอบนอกอีกชุดเพื่อคอยดักจับหากมีการวิ่งหลบหนี และก็ไปในที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ พบนายไพบูลย์กัตตเวทีอายุ 51 ปี หรือว่านายชายคนนี้นะครับ ซึ่งเป็นนักค้ายายืนอยู่หน้าขนำโดยที่ไม่ได้สงสัยหรือว่าเอะใจอะไรเพราะคิดว่าเป็นชาวบ้านที่มักจะมาหาไข่มดแดงในช่วงหน้าแล้งตามปกติอยู่แล้ว เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเข้าจับกลุ่มเนี่ยนะครับได้อย่างง่ายดายเนื่องจากอยู่ในอาการเมายาและค้นในตัวพบยาบ้าถึง 115 เม็ดไอซ์ 3.880 กรัมนะครับเหน็บอยู่ข้างบริเวณขอบกางเกง ตัวดูดยาไอซ์นะครับเป็นตัวดูดยาบ้า 1 อันไฟแช็ก 1 อัน และมีบ้องกัญชาที่วางอยู่ในขนำด้วย จากการสอบสวนนายไพบูลย์รับว่าเพิ่งเสพยาบ้าและกัญชาเมาเลยครับโดยซื้อมาจากนายตรีไม่ทราบชื่อจริง อาศัยอยู่ที่บ้านควนดินแดงตำบลเขาพระอำเภอรัตภูมิ เพื่อที่จะมาเสพเองและก็มีการแบ่งขายให้เพื่อนที่จะมารวมตัวกันที่ขนำแห่งนี้ ล่าสุดครับซื้อยาบ้ามาเมื่อวันที่ 6 มีนาคมจำนวน 100 เม็ดราคา 1,500 บาท และมีการแบ่งขาย 3 เม็ด 100 บาท ส่วนไอซ์ซื้อมาครั้งละ 5 กรัม ราคา 1,500 บาท แล้วก็นำมาแบ่งขายครับ 100 ถึง 200 บาท จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงรีบไปตรวจค้นที่บ้านพักของนายตรีแต่ปรากฏว่าไม่พบตัวหลบหนีไปได้นอกจากนี้ผลตรวจปัสสาวะของนายไพบูลย์พบนะครับมีสารเสพติดกัญชาด้วย เบื้องต้นจึงแจ้งดำเนินคดี2ข้อหานะครับก็คือมีไว้ครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้าไอซ์โดยผิดกฎหมายและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง นะครับและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทกัญชาด้วยนะครับโดยผิดกฎหมายครับเจ้าหน้าที่ก็ เก่งครับมีความเฉลียวฉลาดพอสมควรนะครับอันนี้ต้องขอชื่นชมเพราะว่าบางอย่างเนี่ยนะครับไม่ต้อง ไปแต่งตัวไปเลียนแบบไปปลอมตัวให้วุ่นวายใช้เป็นลักษณะของชาวบ้านเนี่ยนะครับแล้วก็ในครั้งนี้คือปลอมตัวเป็นชาวบ้านนะครับไปยอนหรือว่าไปแหย่ไข่มดแดงเนี่ยนะครับทำให้ คนร้ายเนี่ย คิดว่าเป็นการหาไข่มดแดงในช่วงหน้าแล้งปกติของชาวบ้านทั่วไปนะครับแล้วก็แสดงตัวเข้าจับกุมทันทีครับ